อ้าวถึงแล้ว
วัดโบสถ์
วัดโบสถ์จ้า กระดูก
โอ้
นี่
เพราะรามัน มงคลไม่ถือเป็นเงินมอญใช่ไหม
โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่มีศาลพระเจ้า
ชมรมเชื้อ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโบสถ์นะคะ ต้องเริ่มต้นไหว้จากตรงไหนก่อนเดี๋ยวไปค่ะ ไปกัน ลุงแกก็ไปนู่นละ ไม่คอยเลย
วัวสดอยู่นั่นเหรอ
ไปไหว้พระก่อนนะ ไป นำค่ะ
เห็นเขาเดินเข้า
วัดโบสถ์ปทุม เราก็ไม่ชอบไปเหมือนชาวบ้านเขาอยู่ด้วย นี่ไงเจอแล้วที่เราจะมา ใช่ใช่จริงอยากมาไหว้นี่แหละ อยากมาปิดทองพระ ประธาน เป็นพระมหาจักรพรรดิเนาะ
นี่เขาจะสร้างอะไรใช่ไหม ใครสนใจก็ร่วมมาทำบุญได้ที่วัดโบสถ์ที่ปทุมธานี
เจอแล้ววิหารรามัน
นี่ไงก็เขานี่ไง เขาถึงได้ เข้ามาเดิน
เรามาผิดทางไงแต่ก็ถึงเหมือนกันเนาะ โอเค ไป โอ้ เอ๊ะ เราเข้าไปในวิหารกัน พูดดังไม่ได้แล้ว
นี้เป็น ราชสำนักของพระเจ้าที่ ประวัติภายนอกเป็นช่างฝีมือของอยุธยา เมื่อพระองค์ท่านสร้างหลวงพ่อพระพุทธมหาจักรพรรดิป ดิษฐานเอาไว้แล้วจริงๆพระองค์ท่านตั้งใจจะสร้าง18องค์ทั่วอโยธยาแต่สิ้นสมัยของพระองค์ก็สร้างได้เพียงแค่11องค์เท่านั้นองค์นี้เป็นองค์ที่สอง เมื่อพระองค์ท่านสร้างแล้วท่านก็อธิษฐานขอพรเป็นคนแรกพระองค์
อืม
อธิษฐานขอพรขอให้ได้ราชโอรสและพระองค์ท่านก็ได้ราชโอรสสมปรารถนานามว่าพระนารายณ์ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของพระองค์ให้ชื่อพระพุทธมหาจักรพรรดิอีกชื่อหนึ่งว่าหลวงพ่อสมปรารถนา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใครใครมากราบอธิษฐานขอพรก็เลยถือปฏิบัติแบบที่พระองค์เคยทำก็คือเข้าประตูหนึ่งแล้วสวดคาถาบูชาเรียบร้อยอธิษฐานขอพรเสร็จแล้วก็หมายถึงเมื่อเข้ามาแล้วกราบ3ครั้งก่อนสวดคาถาบูชาเรียบร้อยแล้วเราก็จะอธิษฐานเพียงแค่ข้อเดียวหลังจากนั้นก็จะเดินอ้อมไปด้านหลังท่านเอาหน้าผากของเราแต่อธิษฐานท่านอธิษฐานทับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเดินมาด้านหน้าแล้วถึงจะมาก้มกราบ3ครั้งนะฮะโดยเฉพาะลูกชายของท่านเมื่อโตเริ่มโตเป็นหนุ่มก็มีความสนิทสนมกับลูกของช่างที่สร้างวิหารหลังนี้ หัวหน้าช่างที่สร้างชื่อว่าท่านชเวตเป็นชาวฝรั่งเศสแล้วลูกของท่านก็สามารถพูดฝรั่งเศสและพูดภาษาไทยได้คล่องก็เลยชักชวนกับพระนารายณ์ไปสร้างเมืองใหม่ที่ ลพบุรีนะฮะตอนนั้นเรียกว่าเมืองละโวก็เลยไปสร้างศิลปะส่วนใหญ่เป็นของฝรั่งเศสซะส่วนใหญ่ และพระองค์ท่านก็สร้าง
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันเนาะ
พุทธรูปองค์นี้ประจำพระองค์ท่านองค์นี้คือองค์ของพระนารายณ์ส่วนองค์นู้นเป็นน้องชายของท่านส่วนองค์กลางคือเป็นของพระมารดาของท่านจะเล็กลงกว่าเพื่อนเพราะว่าจะบังองค์หน้า จะบังหลวงพ่อพุทธมหาจักรพรรดิดังนั้นวิหารหลังนี้จึงมีพระพุทธรูป4องค์เป็นวิหารที่แปลกๆอยู่จนเมื่อสิ้นสมัยของพระเจ้า พระนารายณ์มหาราชเนี่ยท่านจึงได้รับบรรณาการจากเมืองโกราชปุระ เอาพระ แกะจากพุทธรูปหินทรายเอามาประดิษฐานเอาไว้6องค์แต่องค์หนึ่งมันเกินก็เลยวางไว้ซ่อนอยู่ข้างในแล้วต่อมาก็หายไปก็เลยเหลือเพียงแค่5องค์
อืม
อ๋อ
พระ5องค์นี้ คนเข้าใจว่าข้างใน เป็นปูนปั้นแล้วก็มีของล้ำค่าใส่ไว้ข้างในก็จึงใช้ค้อนทุบ เพื่อที่จะเอาสมบัติข้างในพอทุบถึงได้รู้ว่าเป็นหินทราย ก็เลยไม่ได้อะไรไป กรมศิลปากรเอาหินทรายนั้นไปเช็คอายุก็เลยทราบว่าทั้ง5องค์นี้อายุ570ปี นะฮะเมืองโกราชปุระเมืองที่ว่านี้พระองค์ท่าน
อ๋อ
ตั้งใจจะไปตีเมืองสองเมืองนี้แต่เขาเป็นเมืองใหญ่และมีความรู้ความสามารถค่อนข้างสูงพระองค์จึงมาอธิษฐานขอพรที่นี่อธิษฐานขอพรในคราวครั้งนี้ขอให้รบชนะและอย่าให้เสียเลือดเสียเนื้อกันมากเพราะว่าสยามต่อสยามจะต่อสู้กันแน่ แต่ปรากฏว่าพระองค์ ชนะโดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อเพราะสองเมืองนั้นตั้งใจจะมาสวามิภักดิ์พระองค์ท่านพระองค์ท่านจึงขอ เป็นสักขีพยานสองเมืองนี้ต่อไปเนี่ยจะไม่ต่อสู้กันอีก จึงขอสร้างวัดขั้นกลางสองเมืองเอาไว้ให้ชื่อว่าวัดกลาง เวลาใครจะตัดสินใจไปรบอีกฝั่งหนึ่งเมื่อผ่านวัดก็จะได้หยุดชะงักลง แต่ทีนี้ทั้งสองเมืองก็เลยบอกว่า เพื่อให้พระองค์สบายใจที่สุดงั้นเราทั้งสองเมืองจะสร้างวัดคนละ4วัดเพราะว่ากลัวว่าจะผ่านวัดจะใจอ่อนอาจจะเดินอ้อมก็ได้ก็เลยสร้างวัดให้มันครบทุกทิศเลยก็สร้างวัดประจำทิศให้ชื่อวัดตามทิศเป็นที่เดียว ก็คือวัดบูรพาอาคเนย์ทักษิณหรดีปัจจิมพายัพอุดรอีสาน ปัจจุบันก็ยังมีชื่ออย่างนี้อยู่ แล้วก็สองเมืองรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ชื่อใหม่ว่านครราชสีมา
อืม
นะฮะ แล้วก็เหตุการณ์สถานที่ที่พระองค์เคยไปสร้างนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับพระเจ้าตากอีกต่อไป เมื่อเหตุการณ์ผ่านเปลี่ยนหมุนเวียนไปกรุงศรีอยุธยาได้เสียเมืองไปบ้านเมืองก็รกร้างสถานที่แห่งนี้ก็ร้างในอดีตชื่อว่าวัดดอนป่ายาง เมื่อพระองค์มาบูรณะแล้วพระองค์ท่านก็ตั้งใจจะมากราบสักการะ แต่พระองค์ท่าน เดินทางมาถึงสองครั้งก็เลยทั้งสองครั้งความผิดพลาดในการสื่อสาร ครั้งที่หนึ่งคนที่สื่อสารเนี่ยเป็นม้าเร็วมาจากตัวเมืองก็คือมาจากเมืองสามโคกแล้วก็มาดูวัดนี้ ก็ส่งรายงานไปว่าวัดนี้อยู่ท้ายป่ายางพอดีสุดจากนี้จะไม่มีต้นยางให้เห็นเยอะตรงนี้ป่ายางเยอะวัดนี้ชื่อว่าดอนป่ายาง วัดดอนป่ายางดังนั้นเมื่อพระองค์มาจากบางกอกกลายเป็นว่าพระองค์มาจากตรงนี้ผ่านตรงนี้ก่อนก็เลยเรียกต้นป่ายางท้ายป่ายางกลายเป็นวัดป่างิ้ว ก็ผิดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองพระองค์ก็เลยสั่งว่าคนที่จะนำทัพไปคราวนี้จะต้องเป็นชาวเมืองสามโคกเท่านั้นปรากฏว่าทหารทั้งหมดไม่มีใครยกมือเลยเพราะว่าไม่ใช่เมืองสามโคก ปรากฏมีคนหนึ่งยกมือเชิงประมาณหน่อยหนึ่งยกมือขึ้นบอกว่า เกล้ากระหม่อมขอนำเอง ก็เลยว่าท่านเป็นคนที่ไหน เป็นคนสามโคกพระเจ้าค่ะทำไมพูดไม่ชัด เกล้ากระหม่อมเพิ่งมาอยู่สามโคกได้7 ปี ก็เลยว่ารายงานตัวเองว่าข้าพเจ้ามาจากเมืองเมาะตะมะ ก็เมืองไม่ใช่เมาะตะมะเมาะตะมะในยุครัชกาลที่3คนนี้ มาจากเมืองมะรินะฮะอพยพมาเป็นลูกน้องของท่าน พญารามันเจง มั่นใจได้ยังไงท่านยังพูดไทยยังไม่ค่อยชัดว่าจะนำทัพไปถึงที่ได้ ก็เลยบอกว่า มั่นใจพระเจ้าค่ะเพราะว่าวัดของเกล้ากระหม่อมเนี่ยอยู่ติดกับวัดดอนพอดีเวลาพระทำวัดสวดมนต์ได้ยินชัดเจนพระเจ้าตากสินโอ้อย่างนี้ชัวร์อย่างนี้ไม่หลงทางแล้ว ผลสุดท้ายพระองค์มาด้วย อิริยาบถผ่อนคลายมาก เมื่อบอกว่าส่งสัญญาให้รู้ว่าถึงแล้วพระองค์ก้าวขาออกมาขึ้นบันไดวัดปั๊บอ้าวทิศยนได้ ทหารมอญคนนั้นก็เลยบอกไม่ผิดพระองค์ท่านนี่แหละวัดดอน ฝ่ายทหารไทยบอกพระองค์จะผิดได้ยังไงท่านนี่ก็ไม่เฉลียวเอาซะเลย ท่านดูไหมว่าแหงนขึ้นมาดูไหมว่ามันผิดตรงไหน ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดเนี่ยพระองค์ก็วัดนะพระองค์ ทราบว่า วัดชื่อว่าวัดดอนป่ายางแต่ต้นยางไม่มีสักต้น ทหารไทยก็เลยจริงๆด้วยแสดงว่ามันต้องมีอีกวัดหนึ่ง ก็เลยว่าผิดแล้ว ก็เลยสอบถามคนที่กำลังหาปลาต่างๆ สอบถามเขาก็บอกว่าไม่ใช่วัดตรงนี้ ยังอยู่อีกที่หนึ่งพระองค์เลยมาแล้ว พระองค์ในอาการเคืองครั้งนั้นพระองค์ท่านก็เลยสั่งว่านับแต่ตอนนี้เป็นต้นไปทุกวัดจะต้องมีป้ายติดวัดว่าชื่อวัดอะไรถ้าอย่างนั้นคนก็ไม่รู้ว่าวัดชื่ออะไรและโดยเฉพาะวัดไหนที่อยู่ติดกับท่าน้ำจะต้องสร้างศาลาท่าน้ำแล้วติดป้ายวัดด้วย และพระองค์ไม่ใช่แค่สั่งอย่างเดียวพระองค์ก็ใส่ถุงแดงเอาเงินใส่ถุงแดงแล้วมอบให้แต่ละวัด ก็เลยเป็นที่มาเงินต่อมาเงินที่มอบให้กับวัดเรียกใหม่กันว่าเงินนิตยภัตมอบให้ทุกเดือนณปัจจุบันนี้เฉพาะเจ้าว่า 1,500 บาท นะ
อืม
ก็ แล้วพระองค์ท่านก็เปลี่ยนชื่อวัดดอนเป็นชื่อวัดแจ้งให้ป่านนี้ลมพัดแรงกระแทกปึ้งเปิดออกมาปรากฏตรงนี้ดำมะเมื่อมเป็นฝูงผึ้งหลวงรังใหญ่แต่กระเจิงบินว่อนไปหมดเลยนะหลังจากนั้นเขาก็ออกไปแล้วก็บินวนรอบ กรีดครั้งที่สองจบพอดีฟ้าร้องกระหน่ำ กรีดครั้งที่สามก็ดังอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากเหตุการณ์ในคราวครั้งนั้นเป็นที่มาของการ ตายฆ่าตายโทษของพระเจ้าตากสินเป็นสัจจะอธิษฐานของท่านปู่ นะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็เลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจึงสั่งห้ามจุดธูปจุดเทียน เพราะว่าจะรบกวนเจ้าที่เจ้าทางเขา เจ้าที่เจ้าทางก็คือสองอย่างจะเป็นงูจงอาง คอยพิทักษ์รักษาสมบัตินี้เอาไว้ ดังนั้นเวลาใครมาก็มีโอกาสที่จะได้เจอเจ้าที่เจ้าทางดังนั้นเมื่อเรามากราบสักการะที่นี่แล้วถ้างูจงอางกัดตายทางวัดจึงรับผิดชอบนะ อันที่สองก็คือฝูงผึ้งหลวง ฝูงผึ้งหลวงก็เริ่มต้นเขาจะทำรังทางด้านนู้นนะแล้วต่อมาก็จะด้านนี้แต่ทั้งหมดทุกปีที่ทำก็คือรังเท่ากับกระด้งรังใหญ่มากนะดังนั้นก่อนที่เราจะออกไปเราก็จะต้องเห็น เจ้าที่ทางเขาซะก่อนนะ อาจจะงูจงอางหรือฝูงผึ้งหลวงก็ได้ เวลา ตั้งแต่นู้นมาเป็นเวลา300 ปีแล้วฝูงผึ้งหลวงก็ยังทำรังที่นี่มาตลอดไม่ว่างเว้นแต่ละปีนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเมื่อ 60 ปีที่แล้วพื้นวิหารมันทรุดทางวัดจึงได้ยกพุทธบาทจำลองออกไปด้านนอก แล้วก็ปิดวิหารอันนี้เอาไว้ไม่อนุญาตให้คนเข้ามากราบสักการะเพราะกลัวจะเกิดอันตราย เมื่อ 3 ปีที่แล้วทางวัดเพิ่งเริ่มได้บูรณะ
อืม
ด้วยการเอาเหล็กดันเอาไว้เพื่อให้คนมากราบสักการะ
เท่ากับปิดมา 60 ปีแล้วนะเพิ่งเปิด
ตั้งแต่นั้นเมื่อคนเข้ามาบ่อยเขาก็เลยแยกย้ายไปทำรังกันอยู่ที่อื่นแต่ว่าทำอยู่ที่นี่จะรังไม่ใหญ่มากดังนั้นเมื่อเราจะออกไปให้ออกประตูตรงกันข้ามนะฮะก่อนที่จะออกไป นะก็เตียงที่นั่งอันนี้เนี่ยเป็นของหลวงปู่เทียนนะฮะ ปกติ ในหลวงท่านจะเสด็จมาที่วัดโบสถ์บ่อยมากในอดีตนะพระองค์ท่านก็จะนั่งตรงนี้สนทนากับหลวงปู่หลวงปู่ก็จะลบผงทำผงถวายท่าน ครั้งสำคัญที่หลวงปู่ลบผงมากที่สุดจนป่วยก็คือการทำพระจิตรลดา ถวายในหลวง นะพระจิตรลดานี่ถือว่าเป็นพระที่ ในหลวงแกะแบบเองออกแบบเองแล้วก็ปั๊มเองแต่ปั๊มก็เละหมด ผสมเนื้อไม่ได้ท่านก็เลยตัดสินใจเอาเรซินมาผสมก็เลยพระจิตรลดาเนี่ยของแท้ต้องมีเรซินผสมอยู่ด้วยเวลาส่องก็จะมีรอยเงาวาวเหมือนกับกาว นะฮะ นี่ในส่วนของอันนี้ที่เกี่ยวข้องนะ แล้วหลังจากนั้นเราจะออกประตูตรงกันข้ามโยมที่มาใหม่ก็มาไหว้ท่านนะ ก้มกราบท่านแล้วก็ตั้งนะโมสามจบสวดคาถาบูชาท่านให้เรียบร้อยอธิษฐานขอพรหนึ่งข้ออธิษฐานขอพรเสร็จแล้วเราจะเดินอ้อมไปด้านหลังท่านเอาหน้าผากของเราแตะที่ฐานท่านอธิษฐานทับอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็เดินมาด้านหน้าก้มกราบสามครั้งเวลาที่จะออกสำคัญที่สุดคือต้องออกประตูตรงกันข้ามนะถ้าหากว่าเราเข้าประตูขวาออกประตูซ้ายเข้าประตูซ้ายให้ออกประตูขวาในอดีตไม้ตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะฮะเวลาก่อนที่จะออกเขาจะมายืนตรงนี้เพื่อจะมองที่กำแพงตรงนี้จะมีสมบัติ7ชิ้นแต่ว่าปัจจุบันโดนขโมยหายไปหมดแล้ว นะแต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ เจ้าที่เขาก็ยังอยู่เป็นหลังเล็กๆนะฮะอีกประมาณ1 เดือนเขาก็จะล้างออกไปและจะไปเริ่มทำใหม่จากทางนู้นค่อยๆทยอยมาอีกครั้งหนึ่ง แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาจะทำรังใหญ่หรือรังเล็กนะ หรือใครจะมาจับโอ่งนี่ก็ได้ไม่แน่อาจจะงูจงอางโผล่มาก็ได้นะ ดังนั้นเวลาเรากราบสักการะพระเจ้าตากสินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปตั้งเหรียญเงินสตางค์ที่พุทธบาทจำลองเมื่อตั้งเห เหรียญได้แล้วเราจะลั่นกลองถวายท่าน3 ครั้งห้ามลั่น9 ครั้งนะ เราต้องการถวายท่านนะหลายคนว่าลั่นกลองเยอะดี ถ้านั้นก็ต้อง108 จบนะ แค่3 ครั้งเท่านั้นเมื่อตั้งเหรียญได้แล้วเราถึงจะลั่นกลองห้ามตีกลองก่อนตั้งเหรียญนะ โยมจะซวย นะ เราตั้งเหรียญได้ก่อนเราถึงค่อยลั่นกลอง3 ครั้งอ้าวโยม
ปิดทองไหม
แป๊บนึง
พี่ถือให้ไหม
ไม่เอา